ตกงาน
แอบผู้บ่าวมาแล้ว
เฮ็ดงานอยู่ดีก็ไล่ข่อยหนี เงินเดือนแพงก็บ่ปากดอกแปดร้อยก็ยังบ่ให้ข่อยอยู่นำอยู่
มาหูข่าวว่าผู้บ่าวตกงาน
หางานทำหมองใดอีกบ่บ่ได้นอนเงินก็บ่มีจักบาท
หนุ่มอีสานมาทำงานบางกอก บ่มีเงินค่ารถกลับบ้านนอกในบางกอกอายุกินจังใด ห่วงห่วงห่วงน้องห่วงน้ำหลายหลาย โทษเจ้านายช่างบ่มีน้ำใจ
ครับ
ยามรุ่งเรืองในนี้ก็ทำงานให้ แต่เศรษฐกิจตกไปถึงขับไล่กันออกนอกนา
เฮ็ดงานอยู่ดีก็ไล่ข่อยหนี
ตายตายตายไม่หรือเจ้านายที่เคยยกย่อง ปล่อยลูกน้องให้ตกคลองไม่มีที่พึ่งไม่ยอมคำนึงถึงใจเขาเลยยอมคำนึงถึงใจเขาเลยไปใส่เอ้ยขึ้นมาได้พี่ไปใส่เอ้ยขึ้นมาได้พี่อีสานโนแค่นี้ยังมีหม่องให้กินให้จะตินหวังพอทำงานบ้านนั้นยังไม่หายกินทำได้ ตกงานไปอยู่แห่งไหนไม่เห็นขึ้นบ้านค่าโดยสารรถไม่มีหรือพี่ไม่มาน้องเฝ้าไปหาตั้งตาเราคอยเฝ้าไปหาตั้งตาเราคอยค่ารถไม่มีบอกมา น้องยามีเงินหลายร้อยจะส่งไปให้พี่รัก ที่พักเขียนมาบอกหน่อยไอ้เอ๋ยพ่อแม่เฝ้าคอยอย่าไปปล่อยให้ตัวลอยแพโอ้ยอย่าไปปล่อยให้ตัวลอยแพ
โอ้ยจะสิเมื่อบานจังได๋กูนอนบ้านเด้
ถึงเขาแย่ขึ้นมาตะกอนถึงเขาแย่ขึ้นมาตะกอนอายอย่าไปคิดอ่อนไปก่อนเลยนะเดี๋ยวนี้บ้านนกอยู่กินดีให้กับน้ายังมีเหตุทำกินได้ เมื่อน้ำใจเขาไม่มีพี่เอ๋ยอย่าเศร้าเรียวแรงเราที่จะเขาไม่มีคุณค่าก็ช่างเถิดนาอย่าไปใจดีช่างเถิดนาอย่าไปใจดีบ้านนาบ้านนาเรานั้นทุกวันยังรอคนดีไม่ตายไม่ตายหรอกนะรีบมารีบมาคนดีอย่าไปใจดีน้ำกวักว่าแดงแห้งเอาแต่แรกยังใส่สวยงามมาถึงกลางสุนชินมาเคยทำกินหลายปีพ้นผ่านอดคนงานขึ้นเมื่อสู่บ้านหลายลานว่าบ่ไหว อยู่ใส่บ่เท่าขึ้นมากลับมันหน้าของเฮาต่ออายแรงใจของชายยังมีน้อง ยังมีน้อง
เมื่อบ้านหาเกี่ยวเขารับจ้างอยู่บ้านอยู่ดอก เห็นงานในกรุงเทพเพราะว่าสิร่ำสิรวย จะได้ก็ข่อยไม่หาเกี่ยวเขาเด้
ขอบคุณค่ะ ตามที่จริงแล้วเพิ่นบ่ให้ไปรับรางวัลบ่ไปจับมือเนี่ยค่ะเพอกำลังถ่ายวิดีโออยู่เนาะ
สวดสวดนะคะ
เอาผู้ใดมาเพิ่นแหม่
มาเลย
เอา
ไม่เอาเลยนี่
ผู้ใดล่ะ
ไม่อย่างอีกค่ะเนี่ย
นี่อะไรจอย
เออ
บักจอย
ไม่อยาก
มึงเป็นหนังบัดเนี่ยเฮ้อ
แน่
ห่วยจอย เป็นอีหยังกว่าจอยเนี่ยจอยฮะเป็นหยัง
แน่แน่แน่
ไอ้ตะละไอ้ตะนี่ไอ้นี่ละไอ้ตะ
แน่แน่ อย่ามีเรื่องกัน
ไอ้ตะละ ไอ้
ตำรวจสิจับ
เออเออ
เฮ็ดไม่กันน่ะ
เยอะ
มันก็ละเตะได้สิตัดข้อผู้ใดข้อข่อยข้อผู้ใด
โอ้ยยังไงไรล่ะเอ้ยกูขี้เดียดปากมึง
หันไปทางนี้มึงดูน่ะ
โอ้ย
มันก็จะเกลียดใส่ผมหลายเถอะ
อย่านั่งเมียข่อยเสียเห็นเมียข่อยบ่เยื่อย
เอา
เอาบ่ได้นอนนำคือกันกับเจ้าก็สิไปเห็นจังไดเนาะ
พีดกันบ่ใจเลย
โอ้ยบ่ได้ผิดนี่ไอ้เต่า
ตีกันมาเลยกว่าน่ะ
บ่ได้ไอ้
เป็นไร
ข่อยสิเว้าสู่ฟังเรื่องมันเป็นจังซี่ ข่อยกลับมาแต่ให้แต่หน้าบ่เห็นลูกเห็นเมียจักไปจักไดมาจักไดน่าสิบอกข่อยจะค้ำในถ้าบอกถ้าบ้านเรื่องสิว่าข่อยเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียบ่กุ้มสิไปไสมาไสข่อยบ่ได้ว่าดอกน่าสิบอกข่อยแหน่ข่อย
โอ้ยหันใจนะจอยที่ตายนี่จากเมียหรอกว่าเดี๋ยวนี้
นี่ถ้ามันผู้เจ้าว่าอีหลีก็เห็นแต่งกับปากกะโลกเงื่อนไปแล้วเอาลูกไปนั่งอีกตั้งหาก ไม่ได้เว้าเล่นนี่นี่
อุ้ยไปเร็วๆใจถือว่าท่านเขาดิ
เจ้าเห็นอยู่บ่ไอ้เต่า
วายแจงกระเป๋าเสื้อผ้าไปอ่อนต้อนเลยเร็วๆเราสวกวันแลนจอยเร็วๆเขา
เร็วเฝ้าแล่นเฝ้าแล่น
โอ้ยจอยเอ้ยแลนมันจะหอดทางรถเลยกูว่าแลนเลยเนาะ
โอ้ยไอ้เต่าจะไปว่ากันเล่าถอยจอยแล้วกันล่างอกหักกันล่างผิดหวังจากสาวนก พี่น้องฟังก่อนล่ำมาหลายฟังบทเพลงหวานๆกับพี่น้องบทรักเพลงหวานสถานสวงอกผลงานเพลงจากอัลบั้มชุดยี่สิบหกดวงใจของนกค่ะ
จากพิธีกรสาวไฟทองยองไง ไร้กังวลคนประหยัด
นามสกุลยาวเลย เหมือนโดนงูฉก หัวอกนกแหลกสลาย เมื่อยอดชายที่ไม่มันรักกันปานกลืน กลายเป็นผู้แพ้ โลกเปลี่ยแพ้ดวงใจคงคืนกลวนคำชอช้ำสุดฝืนสะอึกสะอื้นทุกทรมาน หน้าตาไหลหลัง เหมือนดังถูกฝังทางเป็น เมื่อมองเห็นคนรักเป็นลมแทบวายปลา น้องตกตะลึงขาดไม่ถึงแค่เกลือใน งาน จะมียอดรั จอมขวัญเขามองเหตุการณ์ที่ว่า อะไร เสียงร้องเป็นแซ่ช่วยแก้ไขด่วน
ว้าย อาจารย์
ก้องกลบตะลบอบอวนเหมือนความทวนขีดข่วนหัวใจ คนถูกบังคับ จับให้เป็นเจ้าสาวทันใด อยากร้องบอกใครต่อใครรู้สึกเลือดในจำใจ วิวา เหมือนโดนงูฉก หัวอกคนเป็นเจ้า สาว
นก
เจ็บ
เหนื่อยไหม
ปวดเท้า เมื่อถึงคราวและเกิดปัญหา
เอาขึ้นหลังเป้า
ชาตินี้ผิดหวัง คนที่ทั้งจะรักกันมา ไม่ได้ ร่วมชายคาสิ้นวันไม่ว่า น้องคงต้องตาย
ใหญ่ซื่อๆใหญ่มาถึงทหารน่ะนะ มิตรมาศ
สร้างพี่เป่าได้มิตรมาดเนี่ย
ว้ายอาจารย์ โอ้ยอัศจรรย์ล่อหันกะลำยอ
เอา โอ้ มึงขาเจ้าก็โอ้
อีกทีอีกที
อาสาวนกกระโตไอ้จอยเบิ่งให้ดีเลย อามาเท่ๆไอ้จอย
โอ้กล้ามเป็นมัดมัด
เหมือนโดนงูฉก หัวอกคนเป็นเช้าสาว เจ็บปวดเท้าเมื่อถึงคราวและเกิดปัญหา ชาตินี้ผิดหวัง คนที่ทั้งจะรักกันมา ไม่ได้
แน่แน่แน่
รวมชายคาสิ้นวันไม่ว่า
แน่ อย่าหยาดกัน
น้องคงต้องตาย
เสียเป้าอย่าหยาดกันค่ะแน่อย่าตีกันนะจ้อย
ไอ้เป้า
อาจารย์อย่า ไอ้อย่าตีกันตำรวจตำรวจไอ้ ไอ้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 
ตายนะ กูเลยเงินเลยจังไปยังไงแอกแอกอยู่เว้ย
เอา หนูเห็นได้ตีกันหนูก็ตกใจหนูก็ห้องตัว
ตกใจกันที่แม่แอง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 อยู่สิบ่ ฟ้ามาเบิ่งมันบนมันตายแล้วบ่
มีแบบเตามันไม่ได้จอยตายหนีจากเขาเราติดใส่กันนะหนูข้ามมึงกันนะ
ตายแล้วตายแล้วไม่ได้ไปดอก
ว้าย
งานทุ่งสีเมืองมืออื่นไม่ได้ไปคัก
ว้ายตายข้าวเดียวหนึ่งแข็งกือดื้ออยู่
โอ้ยบ่แข็งจังได้มึงไปกำแขนมันก็แข็งซะตัว
หนูไม่ได้กำแขนนี่แหละหนูกำ
ว้าว ไปหาไปบ่ไหนไอ้นางมึงหายามากลัว
เอามันหลอนๆเลย หามมาพี่ขอเจ้ายามาปัวโอ้ยเว้ย
นี่ยังมาดิ สองคนกหามบ่ขึ้น
หาทางใส่มึงเอ้ยตายแล้วยังจังไล่ไฟใหม่อยู่เฮียเนี่ย
จังไรจังไหนเลย
ตีนแล้วแง่หนูแหละ
โอ้ อันบ่แง่จังไหนแล้วไปก้มโกะใส่ถือคักปานนั้นไหม
เฮ็ดจังไหนกันน่ะ
มึงก็ปีนข้างหามสตัว
ตะกี้กับพ่อบอก
โอ้
เออว่ะ
ยดากดากดากโอ้ยหามึงเอ้ยเพื่อนเลยสิกินข้าวบ่แซ่บ
มันก็บ่แซ่บแล้วมื้ออื่นนี่จะกินข้าวลงมื้ออื่นเนี่ย
ปลาหมึกขายออกบ่เนาะเนาะนี่เนาะก๋วยเตี๋ยวยันบูดอยู่จ้ะ เฮ้ยดัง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 มันดังมันโอ้ย
เอ้ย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 ดักมัน เบิดแน่สิเว้านำเด็กน้อยมื้อนี้เว้ย
เออ
เฒ่าจนแขวว่องนี่นี่ก็ได้ ค้อนใส่หัวก่อน
เบิ้ง เออแข็งแกแด่บ่บัน
นี่นี่
เอ้า
อาจารย์
ใจ ใจใจ ใจ
ตายแล้วตายแล้วบ่ขึ้นดอก
ใจ เอามันยิ้มใส่ไผ่เลยเดี๋ยวนี้แม่
เยี่ยมใส่ผู้สาวสุดตัว
ใจ หามึงไงใจ ตุ๊โต มึงเล่นตะบักลอยหลังบ่ใจ
แน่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 คนมันตายแล้วมันสิว่าหลอยหลังเจ้าได้จังไดเจ้าของผัวคนมาเป็นซื่อๆนี่แล้ว มึงเสียปล่อยบางตะยางวิธีผัวคนตะเฮ็ดแบบนี้
สอนอะไรไฟ
ว้า อีไฟไฟดังรวบเข้าไปเครื่องดากกูน่ะ
จ๋า ฟื้นแล้วต้าน่ะเอา
เพื่อนจะได้ไม่จะตายตื้มเลยน่ะน่ะ
มีมแต่นั่งคือว่าฟื้นที่ในประเทศเนี่ย
มันสิฟื้นจังไหนคนไปล้มหายาดมไม่ดมสันตัว
เออ
อายาดมสูตรพิเศษว่าเมืองกะห้าเทียนแล้วฟื้น
โอ้ย
โอ้ย
มาหลายนัดซ้อนแต่เนาะฮะนี่เนาะอายาดมสูตรนู่ตดนี่ละวะ สุย
พวกน่ะซุยไปนะ
ขึ้นมาขึ้นมา
อุ้ยปิงแล้วเนาะเอา
ไปฟื้นแล้วเอาเอา
โอ้ยฟื้นไม่
ลูกเอาลูก
ลุกขึ้นไม่ว่าตายดอก
ฟื้น มันหนาวมาตายง่ายหรอก
โอ้เป็นอะไรจอยดมดาเขาชื่นใจบ้า
โอ้ คนผิดหวังเนี่ยเขาว่าเส้นเสียเด้
แน่โอ้ยเหลือแต่อยากเบาเส้นเสียวะนี่แม่เสียเส้นเขาน่ะนะ
เอ้า มันก็อันเดียวกันต้นอยู่ในโตคือกัน
เออเส้นเสียสัน
เป็นไง
เป็นไรเส้นเสีย
นก
โอ้ยมันบินไปฮอดอุดรแล้วไปไปถามมุ้ยพุ่นแล้ว
นั่น
นกจ๋าอย่าจากพี่ไปนกกลับมาหาพี่จอยก่อน
เส้นเสียบ่มึงมาเนี่ย
ว้า นกจ๋าเลย
นกจ๋า
โอ้
โอ้ย
เอ้ย
ไอ้เต้าไอ้เต้าบ้างใช่ไหมเนี่ยไม่
เอ้ย โอ้ยมันเป็นนก
นกจ๋า
ไอ้
นกจ๋าบัดนี้เราจะอยู่ด้วยกันนะจ๊ะนก
โอ้ยจอย
เราจะไม่พัดพรากจากกันนะนก
โอ้ยมันมาอีกละ
เราจะอยู่ด้วยกันชั่วนิจนิรันดรนะนก
วานโอ้ยจอยโอ้ย
นกจ๋าถ้านกรักพี่นกอย่าเอาแขนศอกมาใส่ขี้ตาแล่พี่
โอ้ยน้อยใจ
พี่หนักกระเหนียม
พวกจอยมึงก็มื่นตาได้หามึงเอ้ยมื่นตาเบิ้งแน่ เบิ้งได้ไปยังไงน่ะโอ้ ไม่ยังละฮะเนี่ยต้นต้นบ่ปะเนี่ย
โอ้ย
มึงก็เลยบ่ล้มตีนล้มมือน้อยจอย อันนกเพื่อนนกโตมึงก็เบิ่งให้มันดีนะใจเอ้ยอันนกมึงมานกขุมอืดกูในใจนั่นเนี่ย อันก่อนผู้เดียวมันต้องมาที่หุ่มอันนกมึงอ่ะกันว่าสามขึ้นไปนั่นน่ะ อันนี้กันเปรียบเทียบนกกันใจใจแห้งเออนกจุเปี้ยงในใจเนี่ย
สักบ่พอใจบอกว่านั่ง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 อยู่
เออ นางบ่เป็นนก
โอ้นางบ่
เออ
นางนก
อ้าว
เออพยังนางนกอยู่หามึงเฮ้ย
ด่าแม่ไอ้เต้า
บากจ้อยมึงสั่งกาเฮ็ดจ้อยมึงสั่งกาเฮ็ดกาทำ
ให้เอาโลดให้เลย
กูอยู่นี่จังว่าจักปีจักเดือนบ่เคยกอด อย่า มึงสั่งกากอดมึงก็ได้เนาะ บ่ยานเราจะไก่พี่จะไก่ มึงก็ได้ มึงเย็ดตา อย่าได้จอยไง ว่ากูเลยตายนี่จอย มึงเย็ดแน่หูจักรับเป็นแม่ยามึงเป็นแยกก็จะเป็นตา อย่า โอ้
เออ
พากันเป็นบ้า
จังไงก็กล้ากอดเล่ากูเลยเงือดดีหรอกเว้ย
ไข่เนี่ยแต่ไอ้เตานี่แล้วในวงนี่
เออ
พวกนี่อยากแตะอังเขาตั้งนั้นเลย
แอมแปะจน
แอมแปะหนาวๆเสียงแอมแปะคักเนี่ย
เออได้สู้หน่อยๆก็เอา
อืมแม่นี่เลย
มึงเด็ดตา อย่าได้จอยเลย มึงบ่อยากเราจะไก่บ่ มึงก็ได้
เบาดีเบาดี
จะได้คอยเลิฟเลิฟฉันนกฮักพี่นกยอดแสงจองใจจีแต่แหล่พี่ที่แหละนอก
ฮะ มันแมนบ่ล่ะ
พี่นักกระเหนี่ยมนี่แหละนอกงานวาย
มาเนี่ยตายบ่บัด คักบ่
เอาทุเต้นน้ำกูสแตกยังไงดีไหม โอ้จะเป็นถือคักถือคักเลย
ไอ้เต้า
ฮะ
ถือสายไอ้เจ้า
ถือลูกเพื่อนกันยังเอา
โอ้ยขอบอกผิดถือสายไอ้เจ้าว่าสันถือสายเจ้าไอ้
ถือลูกเพื่อนกันยังเอา
เอ้าแม่นยังลูกเพิ่นนี่
ใครเว้ย
ตายนะแม่มาสมองจิตกับมันขาดต่อแถจังไรไฟใหม่และกระได
เอาช่วงต่อไปค่ะ มาฟังเพลงที่พี่น้องให้ความรักความเมตตาด้วยดีเสมอมาค่ะจากลูกหลานชาวเป็นแค่แดนอีสานโบรักสีดำค่ะ
ผลงานอัลบั้มชุดโบรักสีดำ
วันงานเทศกาลผ่านมาแค่ปีกว่าๆไม่น่าลืมกัน ในงานวันออกพรรษา สัญญาว่าจะรักมัน จุดธูปเวียนเทียนร่วมกัน อธิษฐานจะรักมัน ที่โร ที่มีของขวัญให้มาเป็นผ้าเช็ดหน้า กับโบผูกผม พี่ผูกโบให้น้อง ตามองว่าสวยคำชม น้องอายหน้าแดงนางคม หลบสายตาคมเมื่อพี่จ้องมอง จากงานวันออก พรรษา ผ่านมาสีหน้าไม่พอ สัญญาไม่เป็นสัญญา พบดอกพังและลืมดอกฟักทอง ไม่หัน มาเลี้ยวเกี่ยวข้อง โอ้ผูกใจน้องเป็นโบรักสีดำ ลืมคำมาละสัญญาออกมาลืมคำมาละสัญญาออกมาอุตส่าห์นั่นแหละสิขอละน้องแต่งงานถึงสุวรรณจะขอแต่งไปเอาบทสำเนาสำนวนก่อนจบฟังแล้วเสียงยังแววและติดหูลองอยู่เสียงยังแววและติดหูลองอยู่วันขอไข่หูพันน้องเสียใจปลูกรักไว้ในโบรักสีดำเลยบ่จดจำเอาใส่ใจใช่ไหม ถึงวันนัดมาฉันมาแล้วไม่เห็นหน้าว่าความฝัน จะมองหนุ่มไหน ก็ไม่เหมือนหนุ่มคนนั้นมีหนุ่มเข้ามาติดพันแต่ว่าฉันไม่ทันสายตาว่าน้องหญิงที่จริงอยู่ใจลกนะ ด้วยใจฉัน รักมันไม่เสื่อมศรัทธายังจำและก็มันสัญญาตราบชีวาที่ยังจดจำ มองบัวพวกผมเป็นปมโบสีชมพู แต่โบบูใจหนูทำไมล่ะเป็นโบสีดำผู้คิดตะแก รักแท้เขาไม่จำเพียงถึงท้องคำเอาสัญญาหาไม่ เจอ คนค่อยเกินละหาว่าเวคนค่อยเกินละหาว่าเวผู้แต่ได้มาเจ้าคิดผ่านอาจิไปแล้วขาอยู่ใส่รถพอได้ให้รักมันกินน้ำตะรินตรงวังและบอกท่านตรงคืนแต่เดือนเลื่อนไปเป็นปีสิบปีก็มีความหวัง อักษรรักผักผ้าเช็ดหน้าก็ยัง รูปผู้ชายปากกลางหัวใจผู้ดูช้ำทุกคืนของฝ่ายจากเขาให้เราว่ารักหัวใจ แต่ทำไม แต่เขารักคนอื่นโบผูกผมพาจะหน้าน้องเขาส่งคืนเอาไปให้หญิงคนอื่นสำหรับน้องไม่ต้องมาสน ทั้งผลความเช้ความช้ำทั้งผลในความเสียความช้ำรักสีดำทำน้องบอกมนส่งเป็นคนหลอกลวงให้เคียงเสียงว่าบ่ที่ทำน้องมาทำคนซ้อนถอดใจ หาเขาลงคอยหัวใจ กลุ่ม อ้าวขอเสียงวัยรุ่นหน่อย แง่ว่าได้ขอเสียง โอ้ต้องระวังกล่องพี่น้องต้องเข้าใจเด้อ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆค่ะจากเสียงตบมือเป็นกำลังใจจากชุดโบรักสีดำอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ